เจนได้งานพี่เลี้ยงเด็กที่บ้านตระกูลมิลเลอร์เป็นครั้งแรก เด็กๆของครอบครัวมิลเลอร์ บ๊อบบี้ และทิฟฟานี่ หลับไปแล้วตั้งแต่ก่อนที่เจนจะมาถึง เธอนั่งทำการบ้านอยู่ที่โต๊ะครัวเมื่อโทรศัพท์ดังขึ้น ฮัลโหล เจนพูด แต่สิ่งที่ได้ยินมีเพียงเสียงหายใจแรงๆ เธอจึงวางสาย แล้วเดินไปตรวจสอบประตูหน้าบ้านเพื่อให้แน่ใจว่าล็อกเรียบร้อยแล้ว โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เจนหยิบขึ้นมาแล้วพูดว่า ฮัลโหล
คุณได้เช็คเด็กๆหรือยัง
เสียงทุ้มต่ำจากปลายสายพูดขึ้นมาอย่างชัดเจน เจนสับสน เธอถามว่าคุณคือใคร แต่ปลายสายก็เงียบหายไป ผ่านไป สิบห้า นาที โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง และเสียงเดิมก็ถามคำถามเดิมว่า
คุณได้เช็คเด็กๆหรือยัง
เจนรู้ว่าเธอควรจะขึ้นไปชั้นบนไปดูบ๊อบบี้และทิฟฟานี่ แต่ขาของเธอสั่นจนไม่อาจก้าวขึ้นบันไดได้อย่างมั่นคง เธอพยายามโทรหาคุณมิลเลอร์หลายครั้ง แต่ไม่สามารถติดต่อได้ สุดท้ายเจนจึงโทรหาโอเปอเรเตอร์เพื่อสอบถามว่าอาจเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่โทรมาแกล้งหรือไม่ โอเปอเรเตอร์ขอให้เธอถือสายรอ ขณะที่พยายามตามร่อยหมายเลขที่โทรเข้า เมื่อโอเปอเรเตอร์กลับมาอีกครั้ง เธอบอกเจนว่า ออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ ฉันจะส่งตำรวจไป สายที่โทรหาคุณกำลังโทรมาจากภายในบ้าน